ฟ้าก็เป็นใบฟ้าเพราะรัฐบาลยังมันยังไม่ได้ท่านได้ขึ้นเมื่อกี้พิมพ์เป็นนิบ่ายที่เขียนไปเมื่อกี้คือนิบ่าย นิบ่ายก็ออกบ่ายแหละครับตามสื่อเลยบ่ายโมงตรงเป๊ะ นิบ่ายก็คือนิบ่ายเลย นะครับออก สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นเลยคือนิบ่าย ถ้าจีนบ่ายน่าอยู่ประมาณ บ่ายสองถ้าห้างสิงก็ประมาณบ่ายสามหกนาที เดี๋ยวเอาเสาร์นะนี้เช้าเก้าโมงครึ่ง นี่บ่ายบ่ายโมงถ้าจีนเช้า สิบโมงครึ่งจีนบ่ายบ่ายสอง เนาะนะถ้าห้างสิงเช้า สิบเอ็ดโมง ห้าหกนาที นะครับถ้าจีนเอ่อห้างบ่ายก็บ่ายสาม หกนาทีเจ็ดนาที แม้เป็นคนหลินตรงหูเวลามันออกเนี่ยเนาะไม่น่าแต่ถึงว่าไม่ทันไม่ทันเหมือนฮานอยเนี่ยฮานอยพิเศษ นะครับออก ห้าโมง สิบห้าออกล่าง ห้าโมงครึ่งออกบนโอเคเนาะ ฮานอยปกติออก หกโมงสิบห้าออกล่างหกโมงครึ่งออกบน นะครับฮานอย วี ไอ พี ออกทุ่มสิบห้าล่าง ออก ผลทั้งหมดบนล่างประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยต้องเห็นต้องหูจักเวลา แล้วก็ลาวล่ะรัฐบาลเพราะนั้นอาจารย์ให้ลาวจันทร์พุธศุกร์ นาจูประมาณ สองทุ่มยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ก็คือเขาชูลูกทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหกตัว นะประมาณ สองทุ่มยี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะไม่ไม่เกินยี่สิบหก คือทราบผลทั้งหมด เนี่ยประมาณนี้ นะต่อไปไปรับเอาหลายเที่ยวนะห้าร้อยคนก็จะห้าร้อยครั้งอะต่อไป นะรัฐบาลพิมพ์รัฐบาลนะครับนะให้รัฐบาลเดี๋ยวว่าท่าน นะดีนะครับที่วัน วันศุกร์ที่ที่แปดเนาะ อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์พอดีเซเว่นเขาเปิด แต่มีเวลาจัด คนแรก <laughs> ไปจัดแล้ว นะตอนนี้นาซีราคาเป็นยังไงก็ ก็แล้วแต่ตลาดเด้อ <laughs> ของรัฐบาลของอาจารย์ อพิมพ์รัฐบาลแล้วงวดที่แล้วใครได้มั่ง <coughs> นะ อ่ะงวดที่แล้วเอาแบบนี้นะ จะสังเกตแถวล่างคือล่างก็คือแถวเปียกเนี่ยคือบนแถวล่างคือล่างมันมาล่าง อันนั้นแต่ถ้าชุดที่หวยสัญจรที่อาจารย์ทำให้เป็นชุดนี้ สี่หางมันก็มาแต่ทีนี้อาจารย์ไม่ได้ทำไฟล์นี้ก็ทำไฟล์หลักก็คือชุดใบฟ้า นะใครได้บ้าง ได้เจ็ดเก้าหนึ่งร้อยคุณสอนนรินทร์ นะครับก็ดีนะแต่รัฐบาลมันอาจารย์ซื้อแต่เก้าเจ็ดไม่ได้กลับ ที่ไม่อยากกลับเพราะหนึ่ง เข้าไปกลับไอ้นั่น พับลอตเตอรี่มันใบละร้อยเนาะ ใบละร้อยรางวัลละสองพัน เวลาไปขึ้นเงินมันได้พันกว่าบาท <laughs> มันบ่คุ้มไหมร้อยหนึ่งได้เงินพันกว่าบาท กับอันนั้น ร้อยหนึ่งโอ้ยได้เงินเป็นหมื่น ก็บ่จักเว้า ออกอากาศเนาะเพราะนั้นก็สนับสนุนแนวทางรัฐบาลแต่ว่าเฮาก็รู้เพราะว่าสิเล่นอันใดจังใดก็ นะเว้าออกอากาศไม่ได้เพราะว่าพูดไปนู่น ไปอยู่ ทั่วโลกแล้ว นะออก YouTube ทีไรมันออนไลน์ไปทั่วโลก นะเพราะนั้นก็ เข้าใจกัน งวดนี้รางวัลที่ห้าเลยอาจารย์ อ้าวงวดที่แล้วได้รางวัลที่ห้า นั่นดีใจนำเด้อโอ้ได้รางวัลที่ห้าสุดยอดสุดยอด เห็นไหมอืม เอ้าใคร ใครถูก <laughs> ใครถูกบ้างนะครับ ใครถูกใครถูกบ้าง นะตัววิ่งนะครับเดี๋ยวเท้าความอาจารย์ ให้ไปแล้วนะตัววิ่งไปก่อนแล้วตั้งแต่ หลังหวยออกนะ งวดนี้อาจารย์ให้ตัววิ่งตัวไหนทุกคนพิมพ์มาหน่อยให้เห็นหน่อยสิ ตัวเด่น เด่นเงินล้านของอาจารย์นะ แล้วจะเท้าความให้ อาจารย์มันก็เลขเหมือนอาจารย์ถึงไม่ให้เจ็ดแปดเก้าไงมันอยู่ในสามตัวเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอยู่ประมาณนี้อาจารย์ก็เล่นเช่นนั้นนะ พยายามจับวินกันอีกอย่างมันเป็นทะเบียนรถอาจารย์เราจะบอกอยู่ทะเบียนรถอาจารย์มันออกมาดีไหมพี่น้อง เฉพาะเจ็ดเก้าออกไปสามครั้งครับเจ็ดเก้าสองครั้งเก้าเจ็ดหนึ่งครั้งแล้วก็แปดเก้า นะ และปีที่แล้ว เข้าสามตัวเจ็ดแปดเก้า เดือนพฤศจิกา นะแสดงว่าทุกคนจำได้เนาะ อาจารย์เด่นไป ที่อาจารย์ไลฟ์ครั้งแรกหลังหวยออกอาจารย์ไปสามตัวเนาะให้ไปเจ็ดให้ไปแปดให้ไปเก้า และอาจารย์มาไลฟ์ให้เป็นรูปแบบนี้ให้ไปสองตัวคือ บนและล่างก็คือแปดและเก้า เดี๋ยวสิมาขยายความตัวใดเป็นบนตัวใดเป็นล่างก็จากชุดเต็ม นะครับชุดเต็มชุดนี้นะครับ ประจำวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ที่สิบหกเนาะพี่น้อง อ่าตามนี้เด้อ ตัวนี้ของการสังเกตเลขท้ายเลขสามตัว บนคือเก้าล่างคือแปด อืม แต่ล่างไปเป็นบนบนก็เป็นล่างได้คือกัน นะครับวิธีเล่นหนัก บนก็ให้กันล่าง ตัวล่างก็ให้หนักล่างให้กันบน นะครับ นะครับอ่ะเหมือนงวดที่แล้วนี่แหละ นะครับนะเหมือนงวดที่แล้วเนี่ย แถวล่างคือล่างอ่ะเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้านะสังเกตเลขท้ายเลขสามตัวก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับงวดนี้ก็เช่นเคยเนาะ อันนี้อาจสิเสียงเอ่อในบ้าน นะสิ เพิ่น เคลื่อนขบวน ศพเลือพี่น้อง <laughs> อยู่ในบ้านอ่ะ ก็เลยสิรีบไปธุระอ่ะ นะครับที่ไลฟ์แรกที่อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วมันออกล่างอะไรเจ็ดเก้าใช่ไหมที่อาจารย์บอกว่าระวังเนอะ ล่างมันจะมาข้างทึ่งงวดนี้จะเห็นมาละข้างทึ่งของงวดนี้ มันก็เลขท้ายเลขสามตัว ดูแถวบน นะ ตามนี้พี่น้อง ไหล เก้าไหล ไหลมันจะไหลไปบน ตามนั้นนะ แบบที่ผู้คนเล่นกันมาเสียเงินเสียทองมันหลายงวดมันอาจจะไหลมาล่าง มาตากสูตรไหม กระชิบประมาณนี้ นะครับลองเอาไปพิจารณา ลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อไว้พ่อเหมือนละ <laughs> ทุกวันนี้สั่งแม่พี่น้องเพิ่นไม่ค่อยขายอยู่ต่างจังหวัดไม่มี ชุดห้าใบน้อย ตอนนี้มี มีเจ้าหนึ่ง ขายเฉพาะห้าใบเอามาถึงก็ส่งถึงบ้านคือกันนะ ก็ได้แล้วจัดก่อนมูแล้ว นะครับเดี๋ยวสักวัน พุธหรือวันศุกร์เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกอยู่ในกระเป๋าเนี่ย นะครับประมาณนี้ลองเอาไปหาเด้ออย่าช้าเด้อพี่น้องหลังสะหวยออกสามวันคงบรินกันนะเด้โอ้ยอาจารย์อันโอ้ยอาจารย์ ซื้อไม่ได้มันบ่แม่นเด้เพราะว่า มันอาจจะไปชนกับหลายสำนักอาจารย์ก็บ่ฮู้นำดอกบ่ได้ติดตาม ยุ่งยากกับค่าย ไปเฮ็ดโคกน้องหน้าอยู่พี่น้องหน้าดำ <laughs> เหี่ยวบ่หน้าก็เหี่ยวหมดเหรออยู่กรุงเทพมันน่าน่าจะอิ่มเอิบกว่านี้อยู่แต่นี่ก็เหี่ยวกำลังมันแดด กลัวมันตายก็ต้องไปลดลด ลดน้ำ เช้าเย็นแล้วก็ ไอ้หญ้าแฝกเนี่ย ปลูกหญ้าแฝกรักษาคูดิน หน้าดินด้วยนะครับที่เราขุดบ่อขุดสระ ก็เลยตากแดด นะท่านที่ฮอดกาฬสินธุ์อยู่ดำแล้วนี่ <laughs> ว่าจะไปอ่ะ วันที่สิบห้าสิบหกรอรับเงินหวยสกอนจะสิไป นะครับไอ้จอย เพราะว่าสั่งเครื่องเสียงเพิ่นไว้ นะครับว่าเขานัดส่งวันที่สิบหกเนี่ยก็เลยไปบ่ได้ นะครับก็ต้องจะมาบอกวิธีเปิดเอียงเพิ่นไว้ ก็เลยรอรับของสก่อน นะเพราะว่า บริษัทเขาจะไปลงลงกรุงเทพ นะครับไปเอาปลีเอาคอร์ส ที่กรุงเทพก็เลย หล่อ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไป สั่งคนคนละคนละเจ้า <laughs> ก็เลยหนาดำพร้อมอยู่ อ่ะเห็นหมดแล้วเนาะทุกคนนะครับอ่ะประมาณนี้ จุดธูปเมื่อไหร่ครับจุดเรียบร้อยแล้วล่ะ นะบ่ต้องเบิ่งดอกกันเห็นในใบฟ้านะกับไปลิน นะเพราะมันชนเลขสองตัวในชุดใบฟ้า นะ แต่เลขมันมันมีเบิ้ลเนี่ยที่จุดธูปเนี่ย มันได้สองตัวเลขสามตัวมันเหมือนกันสองตัว ในชุดใบฟ้าชุดแถวบนเด้อ นะเพราะนั้นถึงอาจารย์ถึงบอก <laughs> นะ บ่ต้องล่อนะเดี๋ยวมันเสียอัน นะฟ้องให้ฟังอย่างสี่พ่อสิหูอยู่เนาะ นะเพราะนั้นก็นู่นแหละมันสุกร์มาใกล้ๆค่อยดู นะ จะคุณวิยดายาที่ฟันอาจารย์ใช้ดีมากค่ะ